มาครับพามาดู rare item อีกคันหนึ่งเป็นตัว limited ของทาง Honda แล้วกัน คันนี้เป็นเจ้า Honda Giorno Donald Duck มาดูสภาพนะครับ ตัวนี้เป็นตัว limited นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีอยู่กี่ตัวในประเทศไทยแล้วกัน แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเป็นสีพิเศษแล้วหาค่อนข้างยาก รถเดิมก็มีน้อยอยู่แล้วนะ อ่ะมาดูครับ ตัว body เดิมๆนี่บอกได้เลยว่ามันก็สวยอยู่แล้วนะ เป็นรถป้ายแดงครับ จาก Honda ที่ทางยะลาเลย รถเดิมๆเนี่ยมันก็สวยอยู่แล้วนะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยมีการปรับแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อที่จะรักษาความเป็น limited ไว้ อย่างแรกเลยเนี่ย ที่ทำไปเนี่ยน่าจะมีตัวนี้ครับ มีเบาะนะครับ เปลี่ยนเบาะหนังเป็นสีเหลืองให้เข้ากับตัวรถ แล้วก็มีใส่ลายคุชชี่เทาเข้าไป แล้วก็มีตัวยางปูพื้นนะมาดูหน่อย มาดูใกล้ๆหน่อย ยางปูพื้นเป็นของ H2C นะ แล้วก็มี ติดฟิล์มเรือนไมล์ด้วย นี่นะ นี่มีติดฟิล์มเรือนไมล์ครับ แล้วก็มีโลโก้ตัวนี้เป็นเดิมๆทุกอย่างนะครับแล้วก็มีติดสติ๊กเกอร์ฝั่งเอ็ม ก็ติดฟิล์มหน้าไมล์หน้าไฟหน้าเนี่ยเป็นสีชาด้วย smoke นะ แล้วก็มีทำล้อ powder coat สีฟ้าน้ำทะเลนะก็ให้เข้ากับตัว Duck เลย แล้วก็มีแปะสติ๊กเกอร์ด้วยนี่ แต่ตัวนี้ล้อนี่ไม่แน่ใจว่าเดิมๆนะทำใหม่นะ แล้วก็จะมีระบบไฟด้วย แล้วก็มาดูด้านหลังครับ มาดูฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ตัวนี้เป็นก็คือ นี่นะกันร้อนแต่งมา แล้วก็มีโลโก้ตัวนี้ ครับ แล้วก็มาด้านนี้ครับ มาดูด้านนี้ ด้านนี้จะ มีโช้คด้วย นี่จะมีโช้คจัสซี่สีเขียวนะ มองเห็นชัดหรือเปล่านะ มี rebound ด้วยนะครับ มี rebound ด้วยตัวนี้ อ่ะ แล้วก็มาเรื่องสำคัญของเราก็คือคันนี้เรามีการติดตั้งไฟหรี่เลี้ยว แล้วก็เป็นไฟฉุกเฉินนี่ตัวนี้นะ เป็นไฟฉุกเฉินนะ ใครที่ขี่ Giorno และสนใจจะทำไฟฉุกเฉินเนี่ย ก็สามารถมาได้นะครับ ที่ร้านรองรับและก็คือใครที่เป็นระบบไฟฉุกเฉินที่ไม่ต้องใส่ตัวนี้นะ ไม่ต้องใส่ระบบเจาะเลยมาดูใกล้ๆนะ อันนี้คือตัวเดิมๆเราไม่ยุ่งเราจะใช้เป็นตัวสวิตช์ตัวนี้เลย นะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแล้วกันอ่ะมาดูด้านหน้าดีกว่า นี่ตัวนี้เป็นไฟหรี่ครับ สีฟ้าไอ้บู นะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูแล้ว อันนี้เป็นหรี่หน้านะ แล้วก็เป็น ตัดเป็นไฟเลี้ยวปกติ ก็จะตัดเป็นฟ้าตัดไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ อยู่ประมาณนี้ มาดูด้านหลังครับ นี่ด้านหลังก็เหมือนกัน นะ แต่พอตัดมาก็จะเป็นสีฟ้าอย่างนี้ นี่สวยมากครับ ผมว่าสวยแล้วนะ มันเข้ากับรถมาก อันนี้ก็ตัดเป็นไฟฉุกเฉินได้เลย นะพอตัดก็จะกลับมาเป็นไฟไอ้บูสีปกติครับ นี่ประมาณนี้ ไฟน้อยมาก ทีนี้เรื่องสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้ที่ห้ามพลาดเลยก็คือโหลดหน้าจัดทรงใหม่อ่ะเดี๋ยวพามาดูกันเอาตัวรถลงแล้วกันเป็นไง นี่ นี่สวยงามครับจัดทรงสวยเต็มระบบเลยคันนี้เนี่ยมีการโหลดในเนี่ย ประมาณ 1 นิ้วนะครับแล้วก็มีโหลดนอกเพิ่มอีกประมาณครึ่งนิ้วโดยประมาณนี้แล้วกันเพื่อที่จะให้ความนุ่มนวลของโช้คเนี่ยยังอยู่ประมาณนี้ครับ โยกให้ดู ใครที่ชอบนิ่งๆเนี่ยเชิญได้เลยนะฮะ ที่ร้านเนี่ยถนัดในทางแบบสายนิ่ง นิ่มนวลนะนิ่มนวลนะประมาณนี้นะแล้วขาตั้งข้างยังเดิมอยู่สามารถจอดได้ ขาตั้งข้างเดิมจอดได้ด้วย สวยประมาณนี้นะครับ ก็ส่งงานด้วยแล้วกันฮะ เจ้า Honda Giorno Donald Duck Limited Edition นะครับใครที่สามารถเอารถมาแต่งที่ร้านหรือว่าเอามาจัดทรงหรือว่าเข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อนได้แล้วก็ไฟฉุกเฉินก็สามารถเชิญได้นะครับที่ร้าน standby รอทีมงานทุกคนนะโอเคส่งงานคันนี้ด้วยช่างแฟลตยะลาแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
Come on, baby, let's get crazy. Come on, baby, let's get crazy.